แต่แต่ว่าแบบสเปคสเปลสเตลอะไรคล้ายๆได้ไหนเอา
คนจะจอยนะจะจอยหิ่งๆนะเบิ่ง
บ่
เออว่าดิ
เฮามักสไตล์แบบบ่ยาว
โอ้
โอ้
เออบ่ยาวเด้อเด้อเด้อ
โอ้
บ่เวลาเฮาเจ็บเป็นค่ะ
สาวจอยอดได้บ่สาวจอย
เฮาต้องบ่กิน
บ่กินบ่เจ้าค่ะ
บ่มัก
บ่เออห่วย
ธรรมะธัมโมนี่มักอยู่
มักหมู่หรือมักอยู่
สาธุ
เชื่อเชื่อเชื่อไว้ลิ
เออเออเออ
ครูมาแล้วบ่มีเงินใช้
กราบเลย อ้า
ฮะ
วอ่าเราคืนนี้เนาะไอลีเนาะ
<laughs> บ่เพื่ออนาคตบ่แม่นบ่แม่นว่าเฮาสิ
เออ
เออเจ้าบ่เอาเจ้าเอาเจ้าก็บ่ผิดดอก
เอามื้อนี้มื้ออื่น
อ่า
ผู้สาวเด้แนวมันแต่หาเอาก็เอาคนดีแน่
อ่า
ก็คันมีก็อยากให้ทีมงานเลือกให้แล้ว
เออ
บ่
ให้ค่อยหาให้บ่
เออ
หน่วย
ให้ค่อยหาให้บ่
เฮือนซ่านทีมงานก็เฮ็ดให้
ให้หาคู่ให้พร้อมบ่
เออ
ผู้กองก็
พวก
ต้องเป็นทีมงานนะ
เออพวกก็จะหาอีกว่าเลย
เอาแบบไหนเอาคนแบบไหนเอา
คนแบบใดก็ได้
เออสงสัยแล้วได้ค่ะ
เออ เออคันว่าคือ
ก็คันสไตล์บ่บ่ลีนี่บ่ย้าน
เออประหยัด
แม่นคันแบบบ่เตียงนี่สิเข้มงวดแหน่
โอ
อืม้
ฉัน
ขอโทษขอโทษถ้าสมมุติว่าค่อยค่อยโสดนี่ เอาได้
เนาะจังใดไอลีเนาะสวัสดีเด้อ
โอ้ยสบายด
อ้าวลงมาแต่เหนือแล้ว
ี มาแล้ว
โอ้ ยังไผจะอยู่เหนือบัดนี้
อยู่เหนือ ยังมี ลุงเพิ่ม
โอ
กับ้บ่จัน
เออว่าแล้วก็ลุงเฮิมน่ะเป็นไปซังคือว่าเห็นเขาน้ำเกลืออยู่
ยังบ่ได้ถามเราอยู่เลย
เอออันนี้ก็เห็นในคลิปมันก็เลยยังเบิ่งไม่จบจำดอก ว่านะ แต่ว่าเอ้าว่าเป็นอย่างเด้ว่า
ยังบ่ได้ทักไปถามเราอยู่เป็นหยัง
อ่า บัดอ่า ไอ้ตูนกับ ผู้ใดก็ อ่าไอ้ไอ้ตูนกับบาบุญบ่บัดว่าอัน รักของโจรบ่ว่าแม่นซื้อครับซื้อของโจรโอ้ยเราว่าพากันจมกันแถวอยู่
เออ โดยโดยโดย
อ่า
จักเป็นได้ใดของโจรนี่ยังแบบใด
โอ้ยเราซื้อมากล้วย ซื้อมากล้วยแบบว่าคนลักเอามากล้วยมาขายเราเห็นนะเราผู้ซื้อกับบ่จักแล้วเนาะว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
เอ่อลักบ่ลักเนาะ
อ่า
โอ้ยซื้อแล้วเราว่า
เออ
ซื้อบ่ได้ว่าเจ้าของมากล้วยน่ะ
มาตามเอาบ่นี่
มาตามเอาเออ
<laughs> เออเห็นอยู่นำคลิปแต่บ่ได้เบิ่งรายละเอียด
บ่ อ่า เออนี่ก็เห็นเพิ่นโซเล่กันเนี่ยเฮือนสเตลเนี่ยเนาะ
เออ
แล้ว ทำคลิปเบาตูน
อ่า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 
อ่าบ่ได้สิว่าเว้าชื่อใดเอาตำรวจตำรวจขึ้นห้องของการพวกนี้เดี๋ยวนี้นะ
บ่
อืม
เอาแล้ว
เดี๋ยวว่าโอ้ยว่าย้อนมากล้วยแล้วว่า ว่าสิกลับลงมาแต่เหนือแล้วก็อยากมีของฝากของต้อนเนาะ
อ่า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 
อ่าโอ้ ยว่า
ว่าแล้วมันมีเรื่องแบบนี้บ่มีเรื่องแบบนี้ก็มีบ่
อันนี้แหละจังว่า บ่นั้นก็ เอาว่าซื้อกล้วยน้ำเพื่อนน้องวิถามน้องวิแบบว่า มากล้วยไม่เท่า
อ่า
อ่ามันไม่เท่าก็มากล้วยน้องวิมาตะลุบมากล้วยไผว่าบ่นั้นก็
เออ
อ่าแล้วก็เอาให้เพิ่นตัดให้แล้วก็เอาเงินให้น้องวิหั่นสิบ่รักของโจรอีกแล้วบ่วะ เนาะ
เออ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแนวเฮาผู้ซื้อเฮาก็บ่ฮู้เด้อบางสิ่งบางอย่างเนาะ
เออเออ
ว่างานเข้าแล้วเราอะ
โดยโดยโดย
อ่า แต่ชุมเจ้าสิกลับกันอีกมื้อใดจ๊ะ
ไปเหนือบ่ก
โดย็
คิดว่าไวๆนี่แหละ
เออ
เพราะว่ามีมีงานอยู่อยู่เหนือเพิ่นก็ได้
อืม นี่ก็บ่าวเวียดเพิ่นชวนขึ้นไปอยู่ว่าสิพาเพิ่นขึ้นไปวันศุกร์
ไปบ่
แม่นวันศุกร์นี่แหละเพราะว่า
มื้อนี้มื้อนี้วันหยังฮึ
วันค้าน
วันศุกร์มันสิบ่มอปีใหม่เพิ่นบ่
อันนั้นจังเทื่อก็สิไปก่อนที่นั่นแต่ว่าเบิ่งก่อนเพราะว่าบ่เฒ่าเราบัดลงไปการที่นะบัดบ่มีผู้อยู่นำเขาแม่น้องมิลลี่เพิ่นแน่
บ่มีผู้อยู่นำหลานติ
แม่น อ่า บัดเอ้อว่า บ่าวเวียดเพิ่นก็มีเวียกอยู่บ้านวังคูนหั่น จักน้องบ่ชังเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อผ้าไม้กระจาดไว้ให้คลิปเบาหลีชุมอ้ายเคยเข้าไปอยู่ คือว่า
บ่ บ่ก็มันก็พอรู้หลายเคสอยู่บ้านบางคูน
น้อง อ่า เด็กน้อยเด้อ
คันเห็นคันเอารูปให้เบิ่งจักโลดดอก
นี่ก็ยังบ่ได้สร้างเบิ่งรูปนำบ่าวเวียดเพิ่นเพิ่นว่าเห็นเบาอันมิลลี่ไปถ่าย เบามิลลี่ก็ไปถ่าย
แม่นน้องแก้วมณีบ่
เออจันแม่นแล้วเออๆๆเออนั่นแหละเนาะ
แม่นบ่ ผู้ว่าเป็นๆหั้นดอก คันว่าสิแม่นเดะ
อ่านั่นเรายังบ่ได้ในเฮือนแม่นบ่
บ่บ่ทันได้มีบ่ทันมี
เออ
นางแก้วมณีแก้วมณี
โดยโดย
บ่ได้เข้าไปหาน้องตั้งแต่หึง
แต่ว่าบ้านบางคูนี่ยัง บ่ได้มีหยังเนาะแบบเข้าไปก็ได้คือเก่าเนาะ
สิมีหยัง
เออยันว่าแล้วยังค่อยเคยพ่อได้
เออ
เออกลางทางเลยว่ะ
เออ
นั่นแต่เพิ่น
เอออย่าดอกอย่าดอกบ่ว่ามันก็อย่าสร้างสร้างมันสร้างมัน
อ่า โอ้ยว่า
บ่มีหยังก็ในบ้านในหยังเพิ่นก็รู้จักกัน
เลยเอ้า เนาะอ่า อืมอืมอืม
คุยกันอยู่บ่มี
ก็เลยว่าห้อย
เราเข้าไปดีเข้าไปช่วยเหลือ
อ่าถาม ถามอ้ายเพิ่นก่อนไปซั่น
อืมๆบ่มีหยัง
เออ เออจังซั่นก็พุ่นแหละ
เข้าไปช่วยเหลือ
พังเบิ่งก่อนถ้าว่าอันนี้ก็ บ่วันศุกร์ก็สิไวๆนี่แหละเพราะว่า ยันว่า
จักว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่จักพังเบิ่งนี่ก็สิได้ขึ้นไป
อืม โดยโดย ใช้สาวจอยเพิ่นนี่อยู่บ่
อาบน้ำ
อืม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 
แล้วไปจอบเบิ่งแล้ว
โอ้ยเนาะอ้าวเยอะเลยบ่ฮะ
เออ
โอ้โห
หนาวแล้วว่ะ
เนาะ
ใช้ห้องน้ำ
โดยโดย
ใหม่
อ่าเอาตามสบายใช่เนาะโดยโดยเนาะอ่าโดย
โดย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 สบายดีเด้อซะเด้อ
ไปจ้าพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นอาบน้ำอาบในอย่างแล้วก่อนเนาะทางบ่ต้าเองค่ำแล้วจังน้อยก็คือได้กลับแหละพี่น้องเนาะ อ่ะสะเนาะเดี๋ยวบ่ต้าสิ พา พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะมาเบิ่งผลงาน อ่า สาวจ่อยกับบ่าวต้าพากันทดสอบ อ่า ที่ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่าให้ ปักเครือมันเนาะใส่กระสอบและมันสิ อ่าจังใดเป็นหัวงามว่าซั่นเอ้าลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยผ่าน มามือที่สามเนาะ ผ่านได้ผ่านมาได้สามมือนี้ เถือใบนี่ก็ ซืนอยู่ นี่เนาะเป็นแต่รอดอยู่ แต่ว่าตัวใดมันเหี่ยวนี่อาจจะเป็นยอดที่ว่ามันอ่อนพี่น้องเนาะ ฮะถ้าเบิ่งพี่น้องเนาะสิรอดหรือสิล่วงก็ สิฮู้กันนะ ในสอบนี่แหละ ถ้าว่ามันจอบอ่าถ้าว่ามันตอบโจทย์ได้ดีเนาะบ่าวต้าก็สิ ปลูกหลายๆอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าก่อนอื่นก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ค่ำแล้วได้พี่น้องเนาะห้าโมง อ่าสามนาทีพี่น้องเนาะ อ่าก็เบิ่งว่าแล้วก็ก่อนสิกลับก็เดี๋ยว เอาอันนี้ให้ลูกสาวจ่อยเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ ยัง ได้แอบเก่งอยู่เพิ่นนะโอ้ยว่า ยามอยากนอนก็เอาแล้วเนาะงานเข้าแล้วสาวจ่อยแล้วเราอ่ะ อึบอ้ายเนาะ อืม อืม จังไดระบาดเด้ อืม หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ขี้งออาบน้ำว่าพื้นมือกะลิ้นขี้ดินเนาะกลนมันเช้านี่ ไล่ตัวให้กวน อ่าเขียดสิแตก ยังชาวจ้อยจะไปใช้บัดนี้
บ่แล้วก็อาบน้ำแล้ว
ห่วยคือเฮ็ดคือผู้สาวเท่าบัดนี้ <laughs> ปอโธ่เรียกว่ารักมินัดมาจัก
อ๋อ
ฮะ เนาะเอาสบายดีเนาะอ่ะอ่านมเนาะไว้ให้ลูกพี่น้องเลยยันว่าอ่า ทีมงานเมื่อเบิดเลยรักมีนัดมีหยังสดอก บ่มีบ่ <laughs> เนาะโอ้ย
โอ้ย
อ่า เห็นคือคนเวียดคนจีนเขาเนาะ
เลย
ก็คือว่าอ่อนนะ อ่ามื้ออื่นนี่สิเฮ็ดหยังมื้ออื่นนี่ เพราะว่ามันเวียกเบิดได้เนาะอันตัวเรื่องเฮือนนี่เนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง เลย
มีแต่คอยมาหน้ามาหยังไปสิได้มันบ่บัดดินนี่ได้สาวจ่อยอันเจ้ามีแผนสิเฮ็ดหยังอันนี้
ก็
จะเอาไว้อันเข้าถมนี่บ่ โอ้
บ่สิไปใส่หลังบ้าน
โอ
คันบ่ตามามื้ออื่นก็นี่แล้ว
้ สิชวนเลยบ่เนาะ
เหยาะเหยาะปูน
ฮะโอ้ยอันย่อปูนโอ้ยเนาะ
เหยาะปูน สิมาเฮือน
เออเออ บ่ตาก็สิมารอบแรงๆแหน่ฉันเนาะ
เออ
หรือว่ามื้ออื่นสิลักขึ้นมาแต่เช้าบ่ฉัน ฉันขึ้นมาแต่เช้าบัดสิได้ย่อหน่อยคนแน่นี่เนาะ
โดย
อ่า มื้อเช้านี่เห็นบ่คำกับบ่เชียงนาพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่เช้าแม่นบ่เพิ่นมาก่อนหมู่เลยบ่
แม่น
เออปูนยังจักสอบสาวจ้อย
ยังสามสิบ
สามสิบสอบ
โดย
บู๊สองคนบ่ไหวสาวจ้อย
บ่ไหวบ่
บ่ไหวแล้วเนาะ
หลายคน
ต้องสามสี่คน ให้ทีมงานมาหลายๆจังจังจังหาเด้อ
ช่วง ช่วงตอนเที่ยง
เออตอนเที่ยงตอนเที่ยง
โดย
ฟังเบิ่งพี่น้องเนาะซะว่า บ่ได้ลงขวดมันรอบเช้าก็สิแล่นขึ้นมารอบเช้า อ่า ก็สิลงไป กลมันต่อยังบ่ทันแล้วได้ ว่าอยู่ มาแล้วทั้งนั้นป้าโธเนาะ เพราะว่าบ่เวียดเพิ่นก็ คือเว้าแหละ ชวนขึ้นไปเชฟปูนพี่น้องเนาะแต่ว่ายับมอจอจันใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วได้นี่ เพราะว่าถ้าว่าปีใหม่เนาะแล้วก็หรือว่าวันที่หนึ่งเด้เนาะสาวจอยอ่าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งก็ปีใหม่ปุ๊บแล้วก็แม่นอยาก บ่อยากออกไปไกลปานใดแล้วเฮาก็ได้ <laughs> อยู่ อ่าอยู่บ้านอยู่เฮือนซะก่อนพี่น้องเอ้ย
วันที่สามสิบเอ็ดก็ ส่งท้ายปีเก่า
แม่นใช่บ่ โอ้เนาะอันเพิ่น
ธันวาคม
เขาเขาเขาเจ้ากับลิ้นมือที่สามสิบเอ็ดเนาะ อ่าที่หนึ่งอ่าฮอดเที่ยงเที่ยงคืนก็แม่นจุดพลุ
โดย
แม่นบ่นับถอยหลังเนาะ
แม่น แต่นี่คือสิมิดอยู่
อ่า เคย แบบว่าตั้งเขาดาวลิ้นบ่เคยจักเทื่อสาวจอย
อืมเขาเคยเทื่อหนึ่ง
เคยบ่ เป็นจังได
หัวหน้าบ่ให้นอน
หัวหน้าหัวนอน
หัวหน้าว่าเคยเข้าดาวบ่เขาว่าบ่เคย
อ่าอ่า
เพิ่นว่ามื้อนี้อยู่สอดแจ้งเลย
อยู่สอดแจ้ง อ่ามันมันมัน
ทางทางอ้ายกับเอื้อยเพิ่นพาอยู่
เออ
แล้วเราก็เป็นคนบ้านนอกแน่เขาบนนอกเข้าในเมือง
อ่าเป็นจังไดคักอยู่บ่
คักอยู่
คัก
อยู่เวียงอยู่เวียง
อู้ อยู่เวียง
<laughs> แม่น
เออ
เต็มเลย
บาต้านั่นเคยแต่แบบว่าเออไปสวดมนต์ ข้ามปีเนาะอ่า
อืมเคยอยู่
นั่งแบบสวดมนต์ข้ามปีเคยอยู่ทำสิตั้งว่าเข้าดาวแบบว่าอดหลับอดนอนยังบ่เคยจักเทื่อได้
อืม
อ่า
เราก็เคยอยู่
จะ
ปีหนึ่งสอดแจ้ง
อ่าบัดนี้แล้วได้ลูกได้เมียแล้วบัดนี้จักแล้วเมียเมียสิชวนอ่าเข้าเนาะ
<laughs> สวดมนต์ อืม
เอลี่
โดยโดย
อ่าบ่ได้เข้าดาววะปีนี้บ่เข้าดาววะว่ะ
เข้าดาวบ่
เออสาวจ้อยเพิ่นก็พ่อหน้าให้นอนเคยเทื่อนึงเพิ่นว่า
เออ
เอ้ยกับอ้ายเพิ่นบ่ให้นอน
เออ
เป็นหยังสิบ่ได้นอน
บ่เฮาบ่เคยเห็นปีใหม่บ่เคยเข้าดาว
เที่ยงคืนหนึ่งเด้เข้าดาวก็เที่ยงคืนมันก็ปีใหม่แล้วเด้
อืม อ่า
อ่า
ยัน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 แต่เฮ็ดอย่างอื่นน่ะเนาะยันแต่ตำจอกตำแจกมันจังเออ
ยก
ก็เคยเมาอยู่ <laughs>
สิไปใช้นี่สิไปใช้อันนี้
อันนั้นแล้วเดี๋ยวมาเตรียมพร้อมแล้ว
บ่อาบน้ำแล้ว
เออ
ถงกับไพ่สิดอกเนาะแบบ
เออ
ไปแล้วปะบ่
โอ้ย
เออ
ได้โทรศัพท์
โอ้
คือช่วงสิไปหันไปนี่แท้เสร็จแล้ว
บ่
อ่า ใกล้แล้วนี่เนาะเข้าดาวกันเนาะ
อันนั้นแน่แต่ว่า
อ่า วันนี้กับวันที่
เก้าสี่แม่นบ่เก้าสี่
สี่เลย วันที่สามสิบเอ็ด
อืมเก้าสี่ยังอีกจักมื้อละบาท
อืม
สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้า
บ่ลิ
หึ
เก้าสามสิบ
เขาเข้าดาวนี่เขามีครูบ่
ยังอีกทิศเดียว ฮะ
ว่าเขาดาวนี่มีครูบ่
แล้วแต่แล้วนะอืม
มีแน่เนาะ แต่ว่า ส่วนลายก็ห้วยเข้าดาวนี่ก็เพิ่นว่าต้องมีครูบ่
อืม
แต่ว่าบ่บ่มีครูก็ได้ตี
<laughs>
เออ
เกี่ยวกันยังกับครู
เออ เนาะ
ยันว่า
<laughs> เออเจ้าอยากได้เจ้าก็หาเอา
บ่แล้ว
อ่า เอ้
เออ
ยนึกว่าเชือกไว้อยู่ให้จักแหละ
เนาะ
บ่
อืม
ฮะ
บ่
บ่มีบ่
ยังอีกยาวไกล
ยังอีกยาวไกล
บ่เชื่อหรอกเฮือนแล้วในข่อยยัน แอ๊กแอ๊กน้องน้องหยังก็เจ้าชื่อหยังชื่อหยังก็
บ่ สีใส
เออ
เออ
อันนี้น้องเท่าชีชัยว่าอีกแล้วเออ
เออ เอ้ยบ่เฮ็ดกันสิ
เออ
บ่มี
บ่ได้เว้าหยอกนะพ่อแล้วก็เนาะว่าว่าไปหาครูมาเข้าดาวบ่ ไปยืนไกลแท้ โอ้ย เอาอ่า
หนาวหนาวหนาว
แต่
บ่เคยเข้าดาวหรอ
นะ แต่สำหรับบ่าวต้าแล้วนี่ปีเก่าปีใหม่ก็คือว่าคือคือกันหั้นนะ
คือเก่า
อ่า เพราะมันมันมันจักสิว่าได้
บ่คือแล้วมันก็เฒ่าไป
อืมเท่านั้น
เฒ่าอีกปีหนึง
ปีใหม่มันก็เฒ่าไปหน้าเราก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวไปเรื่อยๆ
แหละ อืม โอ้ยบ่ได้บอกแต่นี่นะนี่นะมันเหี่ยวไว้ถ่าอะไรพวกนี้นี่นะ
เหี่ยวเหี่ยวแต่เกิดแล้ว
อ่า
อ่าสำหรับผู้แบบว่าบ่ได้แบบว่าเคยลิ้นเคยกินไปซั่นก็มันมันบ่ได้ตื่นเต้นอีหยังซี้นะ
แม่น
อ่า
ธรรมดาคือบ่ลีธรรมดาบ่ได้ว่าตื่นเต้นอิหยังมากมาย
อ่าก็ เออ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดซะเนาะอ่าปีใหม่กับปีใหม่นำหมู่นี่แหละ
มีหยังก็ โดยโดย
อืม
เขาเล่นสงกรานต์ยังบ่ฮู้สงกรานต์
อืม เพราะว่าคันเราสิลิ้นอีหลีนั่นมันต้องกินเหล้ากินเบียร์ม่วนแบบว่าต้องลิ้นแบบ
ปี แม่น แบบสุดๆเนาะ
แม่นสุดๆนั่นแหละ
อ่า
มันคือบ่ลีเองผัดบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์แล้วมัน ก็ธรรมดาก็นั่งลิ้นเว้ากับหมู่กับพวกก็ได้อยู่ก็ม่วนอยู่
เออ อ่า มันบัดดึกๆมาก็เริ่มหาวแล้วเนาะบัด
เออมันเลยอยากนอนหั้นน่ะ
<laughs> แต่ว่า
<laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้ลีนก็เป็นงานเป็นหยังก็แม่นบ่ได้กินเลยบ่เราโอ
บ่กินนะบ่กิน้เลย
ไอ้เตียงคือกันแน่เนาะ
คือกัน
ไอ้เตียงก็แม่นบ่บ่บ่เตะเลยเลยพี่น้องเนาะ
อืม
ทำแต่ก้อนๆนี่นะกินเนาะ
กินกินเมาคือกัน
อ่าอ่า อ่า
เมาแปะแปะกัน
เออเพราะว่าเห็นไอ้เตียงเราแต่ก้อนๆนี่ก็โอ้บ่ธรรมดาเด้
เออ คือเมาเมาคือกันเมาคือกัน
อ่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ชาหยินชาหยังให้เราในงานนู่นนี่นั่นก็
บ่กินบ่กิน
เรา ขอแล้วเรา <laughs> อ่า
ไปนั่งนำหมู่ได้อยู่แต่ว่าเราบ่กินนะ
อ่า แม่น
นั่งลิ้นนั่งหัวนำหมู่น่ะได้
อ่าก็บ่มีผู้ใดให้เราดอกเนาะสาวจอยอดได้บ่สาวจอย
เราต้องบ่กิน
บ่กินบ่เจ้าค่ะ
บ่มัก
บ่เออห่วย
ธรรมะธัมโมนี่มักอยู่
มักหมู่หรือมักอยู่
สาธุ
<laughs> เชื่อเชื่อเชื่อไว้ลิ
เออเออเออก็เชื่อเชื่อเชื่อก็เชื่อแล้วสาธุสาธุเออ
<laughs> กราบแล้ว เออ เออไอลี่ไอลี่อันจะถูกแล้วบัดนี้
เฮามัก
เออ
เฮามักไพ่นั่น
อืม
อืมดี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 
เหล้าเบียร์นี่เฮาบ่มัก
แล้วก็สิบวชชีอีกได้เพิ่นเคยคิดเด้
บ่
เออเพิ่นเคยคิดเด้
เคยคิดอยู่
อ
เออ
คันืว่าเฮาเฮ็ดทุกอย่างมันบ่ดีแล้วก็
ม
คิด
อ่าอ่า
คิดว่าสิไปบวช
อ่า เออ แล้วก็จะเว้าอีหลีบ่เจ้าสิไปไทยนะ เด้อ
ก็เว้าอีหลี
เออสิไปไปเฮ็ดหยังอันเอาเอาเอาความจริงแล้วเอาหน่อยๆสิค้างคาใจอีกเอาเนาะหน่อยผู้นั้นถามผู้นี้ถามผู้นึงผู้เนื้อเอา
ก็เพื่ออนาคตเฮาก็บ่ฮู้
เออโย่เนาะคือว่ามีเป้าหมายข้างแน่แท้
แต่ละมีมีงาน
สิไปสิไป
สิไปหาเดือนว่าซั่น
สิไปไทยซั่นบ่
ก็ บ่ถ้าเรามีเวียกมีงานเราก็ไป
เอออันนี้คือเว้าไว้ชื่อ
บ่บ่เผื่อไว้แม่น
ข้อยเลยคิดว่าเจ้ากะว่าเออมีเวียกมีหยังแบบส่วนโตบ่ซี่นะผมว่าไปหาเดือนน่ะก็มาว่าซั่นเนาะห่วยไปไปชักว่า
อ
<laughs> เออื
ม
อืมกะไว้ชื่อ
สิไปไทยซั่นบ่ บ่ตอนเลิก
บ่ เว้าตอนนี้แหล้วอยู่ไสเราก็อยากไป
อืมเอออยากอยากไปอยู่
สิไปหาเงินสิบ่
แม่นอยากไปหาเงิน
เออ
อื
อยู่ไสก็ได้
มอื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 ม
คือว่าเนี่ยเนาะอ่า
จักหน่อยมีคู่มาแล้วบ่มีเงินใช้
อ้าวอ่าเว้าคือนี้เนาะไอลีเนาะ
ค่ะ
<laughs> บ่เพื่ออนาคตบ่แม่นบ่แม่นว่าเราสิ
เออ <laughs>
เออเจ้าบ่เอาเจ้าเอาเจ้าก็บ่ผิดดอก
เอามื้อนี้มื้ออื่น
อ่า
ผู้สาวเด้แนวมัน
เออ <laughs>
แต่หาเอาก็เอาคนดีแหน่
อ่า
ก็คันมีก็อยากให้ทีมงานเลือกให้แหล้ว
เออ
บ่
ให้ข้อยหาให้บ่
เออ
โดย
ให้ข้อยหาให้บ่
เรือนชานทีมงานก็เฮ็ดให้
ให้หาคู่ให้พร้อมบ่
เออ
<laughs> ผู้กองก็
<laughs> ผัว
เอ
ต้องเป็นทีมงานนะ
เออผัวก็สิหาให้อีกว่าเด้
อ เอาแบบใดเอาคนแบบใดเอา
คนแบบใดก็ได้ ขอแต่ใจดี
คิดเห็นผู้เดียวเดี๋ยวนี้ แต่ให้ไอ้ที่เว้าก่อนเดี๋ยวนี้ยันว่าผู้เดียวกัน
เอาเว้าเว้ากันบ่กันนะ
เอาเว้าก่อนว่า อ่าวันของไงเด้
เออไผไผ
บอลีเด้บ่บอลีนั่นผู้ใด
เอ อ
เราก็โสดกันแถมเราดูอีกนี่ผู้นั้นน่ะ
เออ เออดุผู้นั้นก็ดุอือดุ
อืม
เพราะว่าจากที่
ชื่อลีคือกันกับข้อย
อืม
ชื่อลีคือกัน
หน้าตาคือกันบ่
โอ้ก็บ่คือปานใดแล้วเนาะ
คนละแบบคนละแบบคนละหมวดคนละ
อืม
เออ
หมวดหน้าตาคนละหมวด
แต่ว่าจากที่
มันเป็นหยังมันจังบ่ต้องถามคันคือข้อยแล้วสิบ่เอาสิบ่
อืม
<laughs> บ่แล้ว
<laughs> เออสงสัยแล้วได้ค่ะ
เออ เออคันว่าคือ
ก็ คันสไตล์บ่บ่ลีนี่บ่ย้าน
เออบ่ญาติ
แม่นคันแบบบ่เตียงนี่สิเข้มงวดแหน่
โอ
อืม้
ฉัน
ขอโทษขอโทษถ้าสมมุติว่าข้อยข้อยโสดนี่ เอาได้
ก็บ่ได้
เนาะโอ้
ฮ่า ก็บ่แม่นแน่เนาะ
ย เออ
อันนี้สมมุติซื่อๆสมมุติว่าหยอกกันซื่อๆ
เออสมมติอ่า อ่าอ่า
เออ
แต่แต่ว่าแบบสเปคสเปลสเตลอะไร คล้ายๆได้ไหนเอา
คนจะจ้อยนะจะจ้อยเหี่ยงๆนะเบิ่ง
บ่
เออว่าดิ
เฮามักสไตล์แบบบ่ยาว
โอ้
โอ้
เออว่ายาวเด้อเด้อเด้อ
โอ้
บ่เวลาเฮาเจ็บเป็นเขาเขาเจะจังอุ้มเฮาไว้
ฮะ
มันยาวสิ
เราบัดขึ้นในตอนเจ็บเป็นเอาเดี๋ยวนี้ก็อุ้มได้กันได้เดี๋ยวนี้กันเนาะ
แม่น บ่แล้วย้านเขาบ่แพ้
เออ
โอ้ย
บ่บ่ที่แสดงว่ากันคือข่อยนั่นมักเป็นนิสัยสิบ่
แม่น
มักนิสัย
อืม
เป็นกันเอง
อืมอืมอืมมักนิสัย
อืมอืม ถ้าจังหวัดบ่เตียงเฮ็ดได้คือย่านเรา
เกรงใจเพิ่น
บ่เตียงเรา
โอ้เราเราแบบเรา
คนเข้ม
เป็น
เสียงดังโพด
เป็นคนเรียบร้อย
เออเรียบร้อยโพดอ๋อเข้มงวด
เข้มเข้มงวดเข้มงวดนั่นนึง
แม่น
เออ
ขณะเราได้ยินเสียงปากเพิ่นเรายัง
คน ญาติ
เออโพดนะ
ดังบ่เรื่องบ่เรื่องดังข่อยก็ดังคือกัน
อ่า
แต่ว่าข่อยเป็นคนมักหยอกนั่นนู่นนี่นะ
อืม แม่นแม่น
ไอ้เตียงเราผัด อ่า
เว้าคำใดคำนั้นแน่เนาะเพิ่นเนาะ
อ่าหยอกเล็กน้อย
แม่น
อ่า
บ่หยอกหลาย
อ่า
ส่วนหลายบอลี่สิเป็นคนมักหยอกหลายกว่า
อืม
มักบ่หยอก ผู้คน
อ่า
ล็อกแรก
นั่นแหละ เออ
ล็อกแรก
อืมเลิกเลย
หลอกแหลกกว่า บ่เอาก็อย่านะหลอกแหลกนี่เออ
บ่บ่บ่แสดงว่าบ่ยาวนี่ยังบ่ลอกแรกแค่บ่ดีอีกเป็นบ่
<laughs>
เออ
<laughs> บ่ยาวกว่า
บ่ยาวหลอกแหลกกว่า
เออโอ้แสดงว่ามักคนลอกแรกเออมักคนลอกแรกเออคนโยง
เออ เออ
มักคนเฮฮา
เออเอ้าบ่ลีก็เฮฮาคือกัน
อืม
เฮฮาคนละแบบ
คือว่าได้มักบ่คือกันเนาะอ่า
เฮฮาคนละแบบ ถ้ามักเนี่ยแบบบ่ยาวรูปร่างหน้าตา แบบนั้นเลย
เออ
เลย
เออ
ไม่ เรามีเสน่ห์ได้บ่ยาวนี่เนาะไปทางใดก็ ไปทางใดก็มีแต่ สไตล์บ่ยาวนี่เนาะ
แบบแบบบ่ยาวหรือว่าบ่ทันป่อง
แบบบ่ยาวกับบอตูน
ฮะ
แม่น
บอตูนแล้วต่ำไหน
เออหนังคนละม้วนเลยเด้บัดนี้
คนละแบบ
เออ
มักคนละแบบ
บอตูนก็ได้
เออ
เราเป็นคนที่ว่ามักคนสองแบบ
เออ
ขัดเตี้ยขัดเตี้ยเลย
บ่แล้ว
ขัดชูงกระชูงเลยอ้าวบ่ยาวกับบอตูนคนละคน
เออเนาะ
คนละหุ่นกันไหน เออ
เออ
เรามักแบบนั้นแต่ฟ้าลิขิตเราก็บ่ฮู้
อืม
เว้าเรื่องความมัก
อ่าอ่าอ่า
บ่ฮับเด้อ หาคู่หาคิงหาเอง
อยากได้หาเองด้วยป่ะ
หาเอง
โดยมาบัดชอยูทูบเบอร์เลยเนาะ
แม่แม่
เพื่อนกับยูทูบเบอร์เห็นไหมว่ะ
เออจังหน่อยเป็นหยังมาเหรออ้า
อืม
เจ้าได้หาให้ข่อยเออ
เออ ตายเลยเนาะ
บ่บ่ติ
อืม
หาเองหาเอง
เออปกตินะยังไม่ได้จับไปค้อนใส่กันเด้
แม่นแม่นแม่น
อืมบ่จับไปค้อนใส่กันผู้เดียว
หาคู่นี่ยอมยอม
อ่า
พอหาได้อยู่แต่เฮาบ่หามัน
แม่น ชาวาสีให้เอาจริงจังอะไรก็บ่ไหวแล้วเนาะ
บ่แม่นแนว
โอ้ยคนจีบนี่หลายอยู่
คนจีบหลายอยู่
ผู้เฒ่าบ่
ผู้เฒ่าก็มีวัยรุ่นก็มี
อืม
แต่เราบ่คิด
อืมบ่คือชื่อ
บ่คิด
บ่
แม่น
โมเมนต์นะเมื่อนี่ก็จักว่าปิ๊กปิ๊ก
เออ
<laughs> บ่แล้ว
ว่าเฮาไปจังนี้ดิ
เออ
บ่แล้ว
เอาแซวลิ้นแซวหัวกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่าอ่าอ่า
โดย
คือว่าอันนี้
ให้เกินชาติแล้วก่อนได้อเฮ้ยกันยังสิเอาเนาะ
อ่า
บ่บ่
เออ
มันแล้วครั้งนี้
ทันเอา
เออ
ก่อนเห็นว่าก็ได้
คือว่าเรียกว่าว่าเข่าดาวมันอ่าเข่าเลยพอแห้งเลยเนาะ
โอ้ว่า
บ่ได้เด้เข่าดาวลืมเมื่อ
เออ
ไผนี่แถวจ้อยอ่ะ
เข้าห้องเลยเรียบร้อยเลย
เออโอ้ยหมู่นี่แหละเขาลืมเมื่อโอ้ยพอแห้งแล้วเนาะ
บ่แล้ว
เออ โดยโดยโดย
อ่าอ่านั่นนั่นแต่ใช่คือจะได้กลับก่อนคำแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่เว่ามาทั้งเบิดทั้งมวลก็เว้าหยอกกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
บ่หยอกแกมดี
โดย
เออเว้าหยอกแกมาดี
เออ
ถ้าชาวจอยอยากได้ลีก็หาเอาเอง
บ่แล้วบ่เอา
อ่า อืมโอ้ยนอกจากให้บ่ยาวอ่าเห็นคลิปนี้เด็กเราคือสิยิ้มอยู่
ตัดช็อตตัวนั้นขึ้นหน้าแล้วเด้อให้เราเบิ่ง
เนาะอ่า ถามหลายคนเลยนะ
อ่า
บ่ยาวนี่
อืม
แม้แม้แม้กระทั่ง เอ้ยน้อยเรายังว่าเบิดทีมงานนี่
มักบ่ยาว
สไตล์บ่ยาวโอเคเราอ่ะ
เออ
อืม
เราเป็นคนมีเสน่ห์แบบใดแบบหนึ่งได
อ่าเออว่าแปลก
บ่ยาว
เออเนาะเอ้าฉันคอยกัน บ่ได้หากินนมชูงๆกันเนาะ
บ่ทันแล้วที่เฮานี่บ่ทัน
บ่ได้แล้วบ่ บ่ทันแล้วเนาะ
มีแต่สิเตี้ยลง
โอ้ย
อ่า
นั่งก็ย่นเขาย่นเขาเลยสิเนาะบ่เท่านี้เช้าโดยโดยเอาเนาะสบายดีจ้ะ
อ่า
โด
โอ
โอ้ยสบา
ย
้ยเนาะ
ยดีเด้อพี่น้องเด้อ
เว้าเลยเพลินเลยเนาะอ่ะอ่ะขอแต่ไม่แหละคืนเนาะ
โดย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 
โดยเดินทางปลอดภัย
อืม โดยโดยพูนตะเวนเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
เดี๋ยว
เบิดไผได้ อ่าไปแต่เนาะคือจะได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเว้าหยอกเว้าหัวกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าสิเป็นอหลีหรือบ่เป็นก็ <laughs> แล้วแต่อ่ามันสิเป็นไปแล้วเนาะแต่ว่าเว้ามื้อนี้น่ะเว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็หากว่าเนาะคำเว้าคำจาใดอ่าบ่ สุภาพบ่สมมาพระควรก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย เอาเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอตัวกลับก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย